เอาจริงผมอะ อธิบายยากมากเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าที่เล่นไปอะจริงๆผมเล่นให้พี่สันไปหลายแบบมากอยากรอลุ้นเองเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะออกมาแบบไหนอยากให้รอเชียร์คืนนี้นะครับผมแล้วก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนพยายามทำให้มันออกมาสมเหตุสมผลแบบที่ควรจะเป็นที่สุดใครเตรียมทิชชู่ผ้าห่มหมอนหรืออะไรก็ตามอ่ะ อันนี้ในความรู้สึกตัวเองแล้วกันว่าผมคิดว่าน่าจะได้ใช้ทุกอย่างเราสองคนพี่น้องอ่ะเคยคุยกันแล้วแล้วเราชัดเจนว่าเราอยากกลับมาร่วมงานกันอีกเขาคือ partner ที่ดี มากๆอันดับต้นๆของผมเลย ก็ผูกพันด้วยครับแล้วก็จริงๆแล้วจะบอกว่าผมไม่เคย ไม่ไม่ชินกับการที่มีละคร on สองชั่วโมงอ่ะ คือคืออย่างตอนหัวใจศิลาผม on ชั่วโมงเดียวตลอดแล้วมันมันเหมือนกับเราจะได้อยู่กับเรื่องนี้สักพักอ่ะ แต่อันนี้มันเหมือนกับมันหดไปครึ่งนึงเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกแบบ โหยังเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ไปถ่ายรายการแล้วเจอพี่แอฟเงี้ยยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบโหมันเหวงมากเลยเนาะแบบว่าจบซะแล้วอะไรเงี้ยฮะเอาเป็นว่าอยากให้รอเชียร์คืนนี้นะครับผมแล้วก็เชื่อว่า พวกเราทุกคนพยายามทำให้มันออกมาแบบ สมเหตุสมผลแบบที่ควรจะเป็นที่สุดใครเตรียมทิชชู่ผ้าห่มหมอนหรืออะไรก็ตามอ่ะ อันนี้ในความรู้สึกตัวเองแล้วกันว่าผมคิดว่าน่าจะได้ใช้ทุกอย่างแล้วก็อยากเชิญชวนจริงๆนะครับผมว่าอวสานแล้วจริงๆก็อยากให้พี่ๆทุกคนเลยน้องๆหรือใครก็ตามนะครับผมก็คืนนี้ฝากด้วยฝากมาให้กำลังใจส่งท้ายเราสองคนด้วยนะครับ เอาจริงผมอะ อธิบายยากมากเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าที่เล่นไปอะจริงๆผมเล่นให้พี่สันไปหลายแบบมาก แล้วก็อยากรอลุ้นเองเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะออกมาแบบไหนเพราะว่าแบบนี่นี่ได้คุยกับแฟนๆใน Twitter เรื่อยๆอย่างเงี้ย จริงๆก็คือเราไม่ได้จะไม่ spoil นะแต่รอบนี้เราเราให้คำตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาจะเลือกใช้ เพราะจริงๆพี่สันขอเผื่อไว้หลายหลายแบบเส้นเรื่องหลักมันคงเป็นแบบเดียวแหละแต่ว่าเลเวลของ ของสิ่งที่ทำอ่ะมัน มันมีหลายระดับ ใช่ใช่ใช่ คือสำหรับตัวผมอ่ะผมจะรู้สึกว่ามัน make sense สำหรับเรา เราไม่รู้หรอกว่าความ make sense ของของของแต่ละคนเท่ากันไหมแต่ว่าขอให้เชื่อใจทีมงานทุกคนรักคนดูจริงๆบอกไว้ได้เท่านี้ใช่ครับผมดูเถอะครับแล้วก็ยังอยากให้ดูสดนะครับผมสุดท้ายเรื่องนี้มันมันพูดยากมากเลยครับพี่เพราะว่าจากจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมา เอาจริงผมว่าการที่วนกลับมาเจอ เจอคู่เล่นอ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วสุดท้ายจะบอกว่าต่อให้เราอยากแค่ไหนอ่ะ ถ้าไม่มีโอกาสมันก็ยากแต่ไม่อยากไม่อยากให้คนดูแบบรู้สึกว่า เลิกคาดหวังนะเพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายอยากบอกว่าเราสองคนพี่น้องอ่ะเคยคุยกันแล้วแล้วเราชัดเจนว่า เราอยากกลับมาร่วมงานกันอีก ทั้งสองฝ่ายใช่ ผมว่ามันอาจจะไม่ต้องเป็นผมก็ได้ฮะแต่ว่ามันคือการกลับมาของพี่เขาแล้วผมรู้รู้สึกว่าเขามีแรงเต็มที่ที่แบบ คือ passion เขาก็เยอะมากเหมือนกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มากกว่าที่มันอาจจะ drive เขาแล้ว อาจจะเป็นผมที่โชคดีที่เข้ามาเจอเขาตอนนี้ เลยเจอเขาในมิติใหม่ ไม่อยากให้คนรู้สึกว่ามันคือการเครดิตว่าเฮ้ยเราคือคนทลายกำแพง เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ตัวเขาเองนะ เพราะว่าผมชงแค่ไหน แต่ถ้าเขาไม่ไม่เบรกตัวเองอ่ะเขาก็ออกมาไม่ได้ ใช่ มันก็เลยเป็นมุมว่าเราเราชื่นชมเขามากกว่าว่าเฮ้ยเขาเก่งมากเขาเขาข้ามจุดตัวเองหลายอย่างมากเขาคือ partner ที่ดี มากๆอันดับต้นๆของผมเลย ใช่
แฮชแท็กคู่จิ้นฟินในถ้ำ รู้สึกยังไงกับแฮชแท็กนี้
เห็นแล้วฮะ เมื่อวานนะเห็นจากคลิปสั้นๆ แล้วพยายามแบบขอให้แฟนคลับหาคลิปยาวมาให้
คู่จิ้นฟินในถ้ำ
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณตลอดเวลาที่ที่อยู่ด้วยกันมา จริง ๆ ผมว่า สิ่งเนี้ยมันจะไม่เกิดผลเลย ถ้าเราไม่มีคนดู พลังคนดูมันสร้างสิ่งนี้ก็ บอกอนาคตไม่ได้แต่สุดท้าย สมมุติว่าเรื่องนี้จบไป เอาแค่วันนี้ก่อน เราอยากให้ให้กำลังใจเราสองคนก่อน ไปให้จบ แต่หลังจากเนี้ยอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณรักเราสองคนจริงอะ ต่อให้เราจะต้องแยกกันอะ เรายังอยากให้คุณ support เราทั้งสองคน ใช่ คือสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับ ผมเชื่อว่าความพี่น้องมันเป็นสิ่งที่ตัดไม่ขาดนะฮะ เพราะว่าวันนี้ถ้าผมมองเขาเป็นพี่แล้วอะ ผมก็ไม่ได้คิดจะแบบ รู้สึกว่าวันหนึ่งเราจะไม่เคารพเขาแล้วอะไรเงี้ย เออคือเราเราเราก็ยินดีที่เราจะเคารพเขาตลอดไปอะไรเงี้ย ได้มิตรภาพที่ดีได้ ได้คนดีๆในชีวิตเพิ่มแล้วกันฮะ